โมเมนต์น่ารัก ว่าที่บ่าวสาวก้อยตูน ใบเตยและปั๊บ โคจรเจอกันวันแจกการ์ด ต้องบอกว่าใกล้ถึงวันวิวาห์เข้ามาทุกทีครับสำหรับ2คู่รักสายล็อก อย่างหนุ่มตูนบอดี้สแลมกับสาวก้อยรัชวินครับ และอีกหนึ่งคู่ครับอย่างหนุ่มปั๊บโปเตโต้กับสาวใบเตยสุวพิชญ์ โดยรุ่นน้องคู่หลังนี้ครับจะเข้าพิธีกรในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ส่วนคู่รุ่นพี่นั้นครับเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนตามลำดับ เวลานี้ครับจึงอยู่ในช่วงที่ทั้งสองคู่นั้นครับเดินทางแจกการ์ดเชิญผู้ใหญ่ รวมถึงเพื่อนพ้องพี่น้องคนสนิทสนม ทว่าบังเอิญครับโลกนี้มันกลมกลม และพรหมลิขิตนั้นครับทำให้ว่าที่บ่าวสาวทั้งสองคู่นั้น โคจรมาเจอกันเองซะงั้น ทางนี้สาวก้อยรัชวินนั้นก็ได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักที่ตนเองกับหนุ่มตูนนั้นครับเดินป้าคู่ของหนุ่มปั๊บกับสาวใบเตยในวันแจกการ์ด พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นครับว่า ความบังเอิญเดินสวนกันในวันแจกการ์ด เลยถือโอกาสแลกการ์ดกันซะเลย ดีใจมีรุ่นน้องนำร่องแต่งก่อน 2 อาทิตย์ อีอียินดีกับคู่นี้ที่สุดเลยค่ะ @ปั๊บโปเตโต้ @เตย แฮชแท็กการ์ดแต่งงานล้ำมากแฮชแท็กเดี๋ยวลงคลิปให้ดูในสตอรี่นะจ๊ะ ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักครับของ2คู่บ่าวสาว อย่างหนุ่มตูนบอดี้สแลมกับสาวก้อยรัชวิน พร้อมกับอีกหนึ่งคู่นักร้องรุ่นน้องครับอย่างหนุ่มปั๊บโปเตโต้กับสาวใบเตยสุวพิชญ์ ที่เดินป้ากันในวันแจกการ์ดแต่งงาน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ